เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่ผมเริ่มที่ผมเล่นเกม Plant vs Zombie ภาคที่2นะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเราเล่นถึงด่านที่10 แล้วก็ได้พืชใหม่ก็คือเป็นเห็ดเมาแบบ เมาให้แบบไดโนเสาร์นั้นมาอยู่ฝั่งเรานะ แต่ว่าใช้กับซอมบี้ไม่ได้ ใช้ได้แค่ไดโนเสาร์ แล้วก็เป็นตัวที่จำเป็นมากเลย เพราะว่าไดโนเสาร์นั้นมันเป็นตัวที่ป่วน เพราะว่าซอมบี้มัน ไม่ค่อยโกงนะ แต่มันโกงตรงที่มันมีไดโนเสาร์มาเยอะเกิน แต่เสาร์มันก็ผลักซอมบี้มาอยู่นั่นแหละ โอเค ก่อนที่จะดูผมเล่นต่อจากนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อจะได้ดูคลิปเป็นคนแรก แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเค แล้วก็มาเล่นด่านเลยด่านที่11 นิ้วดึง ดึงดึง มาละ ตัว ไดโนเสาร์ปึ๊บ เอาไหนไปดีวะ เริ่มได้ ตึก ตึก ปลูกต้นแห่งธรรมะ แสงอาทิตย์เนี่ยมันก็เยอะ เรียบร้อย โอ้ ซอมบี้เป็นธรรมะแล้วผลิตแสงอาทิตย์ให้เราโคตรเยอะเลย เป็นตัวที่ดีสุดแล้ว มาเยอะเกิน โอเค แล้วก็ปลูก ปึ๊บ มันไม่ติดเป็นธรรมะวะ ไดโนเสาร์ไม่มาใช่ไหมยัง วางไว้ตรงนี้ ก็ปลูกมัน มาข้างบน ไปธรรมะไป ปุ๊บ แสงที่ก็เยอะ มาละ มาแล้ว มาแล้ว โอเค มันอันนี้ละ โอ้โห มันเยอะเกิน อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอเค พอปุ๊บ แม่งเยอะเกิน ดีที่แบบ โอเคมันลากไปละไดโนเสาร์ โอ้โห นอนเลย ระเบิด เต็มเหนียว โอ้ข้างบนนี่คืออะไร โอเคตายละจบแล้วใช่ไหม จบแล้ว โอ้โคตรเกลียดเลยตัวไดโนเสาร์ที่มันบินอะ แม่งลากมาข้างหลังมันต้องเอาตัวนั้นมาด้วย เริ่มเลยเอาต่อไป ดึงดึงดึงด่านที่12อุ้ยพี่เบิ้มเรามาแล้วว่ะ มีไดโนเสาร์มาเนาะมีเล็กเตอร์ เอานี่มาแล้วก็ ระเบิดด้วยกันนะประมาณนี้ อะไร คืออะไร เพื่ออะไรมันให้เราอะไรมา เริ่มเลยไม่สน มาแล้ว เอาวางได้6ตัว ห้ามตายด้วย โอ้โห เอาไม่เอาไม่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 เอาไม่เอาไม่ เป็นตัวไหนดีวะมีออกแล้วก็ ตัวนี้แล้วกัน มันก็ดีนะ อันนี้กว่า คือตัวไหนถ้าเอาไปตัวนี้แน่เลย ที่ก็ให้ไปโอ้โห แล้วก็นี้มาแล้วก็เอ้ยอันนี้ใช้ไม่ได้ระเบิดก็ใช้ไม่ได้ อันนี้มาก่อนก็แล้ว ดูดออก นี่มันก็น่าจะไม่ได้นี่หว่ามันไม่ใช่เหล็ก งั้นเอาเป็น นี่แมกนัม แล้วก็ เอานี้ดีกว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เอานี้อันนี้ก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ อันนี้ได้อยู่ นี่มา เติมได้อันนี้ไอเลื่อนได้ยิงด้วย ตานี่คือแบบพืชห้ามตาย6ตัวนะ เราจะแพ้เลยครับพืช โดนกินไป6ตัว แม่งมาละตัวแรก เพิ่งรีบมัน เพิ่งรีบพืชเพิ่งรีบ ปลูกปุ๊บ ปักเดียวตายไหม2ทีวะ เอาห้ามขุดด้วยนะขุดแล้วคือแพ้เลย ห้ามขุดได้ไม่เกิน6ครั้งโอ้โห ตัวนั้นก็มาด้วยโอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้มันเตะเข้ามาอยู่ไหนเห็นไหม อย่างนี้ก็ตายก่อน มาแล้วเว็บแรก โจมตีโจมตี ต้ม โอ้โหมันปัดมา เอ้าแล้วทำไมมันตายวะ ปลุกไว้ปลุกไว้ ไป อุ้ยมันตายไปหนึ่งตัว โห เก่งแล้วเอาเสียเพื่อเป็นหนึ่งตัว เล็กไม่กระโดดมาเนี่ย ไม่มีไม่มี อย่า จบยัง โอเคจบแล้ว ด่านนี้ เดี๋ยวแพ้นะอันนี้ได้ยากเลยนะ มันไม่สามารถใช้พื้นที่แบบ ใช้ครั้งเดียวแล้วมันก็หายไปอ่ะ ใช้ได้แต่พื้นที่แบบต้องอยู่ตลอดอ่ะ โอเคพี่เบิ้มไม่มีแล้วตอนนี้ เอาอันนี้มา ก็ต้องเล่นเซตโอ้โห มาแทนดีกว่า มีอยู่แล้ว มีด้วย ฮะ ตึกเริ่มได้ อย่างนี้ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง แม่งมาตั้งแต่ต้นเลย โอเคเกือบ โจมตี ตาย โจมตี ลง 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 แล้วโจมตี เรียบร้อย โจมตี ตาย ยำยำยำ อร่อยอร่อย กินเข้าไป มาแล้วเลปเตอร์มันก็น่ารำคาญ เอาไปเลย โหเลปเตอร์มา กินก่อนกินก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รอ โอเค โจมตีโจมตีโอเค โจมตีโจมตีโจมตี เออยังได้อยู่ อันนี้ไป สองตัวติด กิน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 อย่างอร่อยอร่อย ไม่กินไม่หยุดเลย มีกี่ตัวแล้วน่ะ จบจบไหม จบ งานนี้แม่งก็ ในเสาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ด่านที่14แล้วว่ะ เมื่อกี้ด่านนี้ได้ดอกทานตะวันเนี่ย ไม่ถึงด้วยซ้ำอีกหลายด่านโอ้ด่านที่6เป็นด่านหัวกะโหลกนะ น่าเป็นด่านยากน่าแบบยากโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเพียงก่อน เอาไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อน ไว้ต่อคลิปหน้ากัน ก่อนที่ผมจากไปท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อดูคลิปของผมเป็นคนแรกแล้วก็มันจะทำให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เป็นเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย